เราจะพาไปชมที่พักของเรานะครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> นำทีมด้วยวีนานะฮะ
นี่เราเพลิน
ก็เป็นอันนี้แล้วเป็นกระโจมนะใช่ไหมหนู
ได้อันนี้
อันนี้เป็นกระโจม
เราที่
ฝนตกนะครับ <laughs> มาเที่ยวช่วงหน้าฝนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคน
บรรยากาศดีค่ะเย็น
อืม ไม่ไม่ใช่บรรยากาศดีหรอกฝนตกขนาดนี้
รู้สึกว่าจะเม็ดใหญ่
<laughs> ไม่จะเม็ดใหญ่แล้วตอนนี้ไม่ใช่ธรรมดาละไม่ใช่จะเม็ดเล็กๆละ นี่นะฮะ ก็จะมีปลั๊กไฟให้ มีเก้าอี้ให้สองตัวด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นผ้าใบกันฝน เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับ ไปโจมข้างในกัน ซิปอยู่ตรงไหนรูดซิปตรงไหน <laughs> มองอยู่ข้างล่างป่ะ เออข้างล่างป่ะ เห็นไหมเออ อ๋อสองชั้นกันยุงนะครับสองชั้น กระโจมเราอันนี้ว้าวไปเข้าไปดูข้างในดิ
ก็ได้อยู่นะ
เดี๋ยวขอชมข้างในหน่อยนะครับ ตอนนี้ฝนตกแรงนะผู้ชม ฝนตกแรงมากเลยทุกคน นี่นะครับข้างในนะครับ ก็จะมีพัดลมหนึ่งตัว มีเก้าอี้ให้นั่งอีกสองตัว
ไฟมีน้ำ
มีไฟมีน้ำนะครับ
ไฟ
แล้วก็มีไฟตรงกลางตรงนี้ด้วยแล้วก็ที่นอนนี่นะครับ เป็นอย่างนี้เลย โอ้แต่กว้างนะกว้างมาก กว้างมากสามารถนอนได้สัก โอ้ยี่สิบคนได้เลยเนี่ยนอนเบียดกันหน่อย เบียดกันสักยี่สิบคนได้เลย สบายอาจจะ
เสริมคนละห้าร้อย
เออเสริมหน่อยนะ
ละห้าร้อย
อ๋อถ้าเสริมก็เสริมคนละห้าร้อยนะครับ
ไม่ได้เขาไม่ให้ได้รอ
เออแต่ว่าไม่ได้นอนฟรีนะ
ไปนอนได้
เนี่ย แต่จริงๆมันนอนได้นะไม่ต้องใช้เบาะเสริมนี่ก็นอนได้นี่ตอนนี้ฝนตกนะท่านผู้ชม ฝนตกแต่กันฝนได้สบายเลย เนี่ยกระโจมสบายเลย
เวลาเรามาเราก็พูดตรงนี้
เออเราน่าจะซื้อไว้ที่บ้านเราสัก กระโจมหนึ่ง เอาทิ้งไว้กลางสวนเราอะ เออ
ที่เก็บบ้านเราเยอะนะ
โอ้ขี้เกียจเยอะเหรอเออโอเค ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวรอชมบรรยากาศคืนนี้
ท่านผู้ชม
รอชมบรรยากาศคืนนี้นะครับบอกวีนาบอกว่ามีโฟกซองด้วยนะครับมีพี่ๆก็เล่นโฟกซองแต่ว่าต้องรอดูก่อนว่าฝนตกเขาจะเล่นหรือเปล่าแต่อาจจะเล่นแหละเพราะว่ามันมีหลังคาอยู่ที่เขาเล่นกันนะนะ
แต่ว่าฝนตก
ส่วนเป็นรถบ้านก็ราคาเท่าไหร่นะหนูรถบ้านอ่ะ
สามพัน
สามพันนะครับราคาสามพันวันที่เรามานี่ก็จองไว้ก่อนนะท่านผู้ชมจองจองไว้ก่อนล่วงหน้าก็ ถ้าไม่จองก่อนล่วงหน้าอาจจะไม่มีนะฮะเดี๋ยวพาไปชมข้างนอกกันครับ นี่บรรยากาศข้างนอกนะ ตอนนี้ฝนตก <laughs> ฝนตกไปไหนไม่ได้ตอนแรกตอนแรกว่าจะออกไปหาอะไรกิน
เออเราไปไหนไม่ได้ฝนมันตก
ถ้ามาแนะนำแนะนำอย่ามาช่วงหน้าฝนนะครับ แนะนำให้มาช่วงหน้าหนาว ช่วงหน้าหนาวอากาศน่าจะดีมากนะ บริเวณที่เราอยู่ก็จะมีกระโจมอันนี้เป็นเต็นท์ เต็นท์ อันนี้เป็นเต็นท์ที่เขากางเองเหรอหรือว่าก็เต็นท์เช่าเหมือนกัน
ไม่ชอบ
ไม่เช่านะแล้วก็เป็นกระโจมตรงนั้นนะครับ
เราสามารถเอาเต็นท์มากางข้างกระโจมได้นะคะเขาบอก
โจมตรงนี้ อ๋อแต่ราคา
แต่ว่าหัวละสองร้อยห้าสิบ
อ๋อถ้ากางเต็นท์เองหัวละสองร้อยห้าสิบ
สามารถกางหัวนี้ได้
อ๋อ ลานกว้างลานกางเต็นท์ได้
ก็จะมีตรงนี้
มีกระโจมอืม
ตรงข้ามจะมีลานกางเต็นท์ข้าง
โอ้ อันนี้อยู่ในเขตพื้นที่ อำเภออะไรนะ
แก่งคอ ย
แก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับก็ เท่าที่ผมดูในแผนที่ก็เป็นเขต เขตรอยต่อระหว่างสระบุรีนครนายก แล้วก็อยู่ใกล้ๆเขตพื้นที่เขาใหญ่นะครับเขาใหญ่ วันนี้ก็อากาศดีท่านผู้ชมฝนตกเลย <laughs> อากาศดี โอเคเดี๋ยวรอดูเย็นนี้ว่าจะ มีอะไรบ้างนะครับตะกี้ก็ไปเดินดูวิวน้ำ ลำคลองนะครับลำธารก็วิวสวยนะครับวิวสวยน้ำใสเลยแหละมันเป็นน้ำที่มาจากภูเขาแล้วก็เป็นน้ำฝนผสมกันมันก็เลยออกเป็นสีฟ้าๆนิดนึงบวกกับว่ามันเป็นหิน นะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูเย็นนี้กันครับ
หากจะเป็นภูเขาฉันจะเป็นต้น
ติดหัวพี่ตั้ม
ไม้ โอบกอดเธอเอาไว้ไม่ให้เธอเหน็บหนาว หากจะเป็นท้องฟ้าฉันจะเป็นเมฆสีขาวโอบกอดเธอไม่ให้เธอเหงาและเดียวดาย หากจะเป็นรถยนต์ท้องถนนก็คือฉันหากเธอเป็นพระจันทร์แน่นอนฉันต้องเป็นดาว จะอยู่เคียงข้างเธอไม่ให้เธอเหน็บหนาวแม้ไม่ไกลทุกใจจะอยู่ใกล้ๆก็เพราะว่าเธอ คือของขวัญที่สวรรค์
เกี่ยว
ให้มา และฉัน จะ เก็บรักษามันเอาไว้ ให้นาน
เราอยู่เต็นท์เขาหมดเลย
จะไม่ให้ใครทำร้ายเธอ แต่ฉันยังยืนอยู่ตรง นี้ จะรักเธอทั้งหมดใจที่มี Baby I love you.